ที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้าบี ที เอสสายสีลม กำลังเข้าออกสถานีสะพานตากสินในสถานีครับ ก็
Attention please.
เป็นช่วงเช้า นิดหน่อย
The next train is for National Stadium.
ครับ ก็ ตื่นไม่ทันช่วงตี
Passengers please queue up in the green zone.
ห้าครับ หมายเลขขบวนศูนย์สองเป็นโดยทำขบวนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้าครับ ก็ ก็ไทยรถไฟ ประกาศดีช่วงเช้าวันอาทิตย์วันที่สามสิบ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็ โอ้รถออกแล้ว ก็ออกจากสถานีสะพานตากสินแล้ว มาแล้ว กำลังเข้าโค้ง ข้ามทางด่วนพิเศษครับ โอ้มาแล้ว
Attention please. The next train is for บางหว้า
กำลังเข้า ออกสถานีสะพานตากสินครับเป็นขบวน
Passengers please queue up in the purple zone.
ศูนย์ เจ็ดบางกว่า โดยหมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดกลางเดือนหน้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็ ไทย
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
หัวรถจากไอ้น้ำ ทำ ขบวน
Attention please. This train is for บางหว้า
รถนำเที่ยวที่เก้าสามหนึ่งจากกรุงเทพอยุธยาเอ้ยกรุงเทพหัวลำโพงอยุธยาครับ ก็ผมไปที่สถานีหนองเมืองครับรวมหน้าขบวนรถด่วนพิเศษสองหนึ่งครับ โอ้ไปแล้ว รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมครับ ไปโฆษณาใหม่ครับ ในเรื่องนี้ครับ แล้ว
รถขบวนนี้
โอ้มาแล้ว
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ก็ ผม อะไรไปไหนครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
ผม ไทยรถไฟฟ้า บี ทีเอส สายสีลม สามหนึ่งสี่ ครับ
Passengers, please queue up in the green zone.
ที่สถานีสะพานตากสินครับ เป็นขบวนหมายเลขหนึ่งสามแปดโดยทำขบวนหมายเลขหกเก้าห้าศูนย์ครับ โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ โอ้หน้าน้ำบก
Attention please. This train is for National Stadium.
หน้าไปโฆษณาใหม่ครับ ไปแล้ว แล้วก็ ไปแล้ว
เราเจอคนเดินทางเช้าผู้โดยสารโปรดทราบ บี ที เอส ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกก่อนหกโมงเช้าของทุกวันเพื่อความสะดวก
กำลังเข้ากลุ่มครับ
กรุณาใช้บัตรและ มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการซื้อตั๋ว สำหรับซื้อผ่านที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมใน
โอ้
Attention please. The next train is for Bang Wa.
ก็หน้าปกด้วย
Passengers, please queue up in the green zone.
ตี้ ซันตี้บิวตี้ เมคอัพบาย
ขบวนหนึ่งสี่สอง หมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่หกครับ
ที่
โอ้ป้ายโฆษณาคุณน้ำเงินด้วย ตัวนั้นให้
ผู้โดยสารโปรดทราบ
บี ที เอส ไปด้วย
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปด้วยครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้ คนต่างต่างชาติมาด้วยครับ คนต่างชาติสองคน โอ้คุยโทรศัพท์ด้วย ไปแล้ว แถมก็หนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับ กำลังเข้าเอเข้าลิงครับก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปแล้ว โอ้ใช้เอใช้แบบเรือ
พร้อมกับรถ
โอ้มาแล้ว
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
โอ้มีผู้โดยสาร
Attention please. The next train is for National Stadium.
มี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  มีผู้โดยสาร
Passengers, please queue up in the green zone.
ขึ้นสองคนครับ ก็สิบสาม ขบวนหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำขบวนหมายเลข หนึ่งเก้าสี่เก้าครับ โอ้มาแล้ว ก็ป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้
ห้องแอร์ โอ้ไฟสนาม โอ้ ก็รถจอดทุกสถานีครับ ของกรุงเทพมหานครครับ ก็รถไฟฟ้าของสุดสายหรือสุขุมวิท สายสีลมก็สายสีลม ก็สะพานกันได้ครับ
ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
โอ้มาแล้ว กำลังเข้าสู่สถานีสะพานตากสินครับ ขบวนหนึ่งศูนย์สองหมายเลข
Attention please. The next train is for Bang Wa.
หนึ่งหนึ่งสี่ ศูนย์ครับ
Passengers, please queue up in the purple zone.
โอ้ไป โฆษณาใหม่ครับ ดีแท็กก็หนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยของ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for Bang Wa.
โอ้มีผู้โดยสารขึ้นลงด้วย
Passengers traveling with luggage or soft
เร็วเข้าแล้วครับ
please
มาแล้ว กำลังเข้าลิฟต์ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปเลย
จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
โอ้มาแล้ว
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
ก็
Passengers please queue up in the green zone.
ที่กรุงเทพมหานครใน รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับก็สายสีลม สุขุมวิทสายสีเหลืองสี สายสีน้ำเงินสีเขียวก็ ของทุกทุกสายครับ ก็ เอรถจอดทุกสถานีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ขึ้นราคาขึ้นครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามหลวงในการขอตรวจสัมภาระขอบคุณค่ะ
ก็ ก็ใช้
Attention! Please report any suspicious behavior or unattended packages to B T S staff.
รีวิวไอ้รถไฟฟ้าบี ที เอส ด้วย ครับ โอ้มาแล้ว
We apologize for any inconvenience. We will be checking your
โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ
Thank you.
รถไฟฟ้ายนต์ครับ ไปแล้ว ก็เดี๋ยววันวันที่ยี่สิบแปด กันยายนครับก็ไทย หัวรถจ่ายน้ำครับ แปดสองสี่เก้าแปดห้าศูนย์ครับทำรถรถนำเที่ยวเก้าศูนย์หนึ่งเทพหัวพงอยุธยาครับ โผล่มาแล้วเดี๋ยวขอไทยขบวนนี้ก็ครับ ขอจบแค่นี้ครับ ก็ เดี๋ยวจะเย็นค่อยมาค่อยไทยครับ ตอนเช้าเดี๋ยวผมรีบทำงานครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ขบวนหนึ่งศูนย์ห้าหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองหกครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ
Attention please. This train is for
เป็นผู้สารขึ้นลงครับ ก็เมื่อ ยี่สามยี่สี่แต่ช่าง ก่อสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ โอ้ผู้โดยสาร ขึ้นขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอไทย จบแค่นี้ครับ แล้ว โอ้ แล้ว เดี๋ยวขอจบแค่นี้นะครับ จบช่องสถานี บี ที เอส สะพานสิบครับผู้ติดตาม มีรับก็สวัสดีครับ ทำแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว